โซนของแม่จะมีไว้ความเป็นแม่สูงมากตรงนี้ของพ่อของ
คุณผู้ฟังคะวันนี้ก้อยพาคุณผู้ฟังค่ะเดินทางมาที่ฟาร์มสเตย์ไร่คืนรังค่ะ อยู่ที่ตำบลใหม่อำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ที่ฟาร์มสเตย์ไร่คืนรังแห่งนี้นะคะ ต้องบอกว่าบรรยากาศนั้นอบอุ่นมากเลยค่ะ มีบ้านพักมีอาหารอร่อยนะคะ รวมถึงการบริการดูแลที่ดีเยี่ยมค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กับน้องพงภูนาถรุ่งเรืองหรือน้องเซลค่ะ สวัสดีค่ะน้องเซล
สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
ค่ะ ต้องบอกก่อนว่าน้องเซลเนี่ยเป็นน้องที่เรียกว่าเรียนจบทางด้านไหนมานะคะ
ผมจบสถาปัตยกรรมศาสตร์และการผังเมืองครับ
ค่ะ
เอกเนี่ยคือผังเมืองเลย
โอ
เป็นคนออก้แบบเมืองทำข้อมูลเมืองทั้งหมด เวลาจะจัดทำผังสีทำอะไรครับ ก็จะเป็นคนคอยอยู่ในตรง part นั้นใช่ครับ
ค่ะ เรียกว่าเรียนจบมาทางด้านสถาปัตยกรรม แต่ตอนนี้ที่พาคุณผู้ฟังคุณผู้ชมมาเนี่ยเราอยู่กันที่ฟาร์ม
ฟาร์มสเตย์ไร่คืนรัง
เต ไร่คืนรังนะคะฟาร์มเตไร่คืนรังเนี่ยต้องบอกว่าบรรยากาศของฟาร์มสเตย์เนี่ยเป็นอย่างไรคะ
ครับผม คือถ้าเป็นการดำเนินงานคร่าวๆเนี่ยก็คือเราเป็น host หรือเป็นที่พัก ส่วนกิจกรรมทั้งหมดเนี่ยครับจะเป็นแปะกับแม่ๆพี่ๆในชุมชน ก็คือตัวเองเนี่ยเคยทำผังเมืองมา แล้วก็ไปลงพื้นที่ชุมชนบ่อยนะครับก็เลยรู้สึกว่า ตัวเราเองเนี่ยอยากจะมาเอา adopt ความคิดแถบนั้นเนี่ย แนวการพัฒนาชุมชนด้วยการท่องเที่ยวเนี่ยมาอยู่ใน part ตรงนี้
แปลว่าทั้งคุณพ่อคุณแม่และน้องเซลเนี่ยคือทั้ง3คนนับหนึ่งใหม่
ใช่
ถ้าพูดแบบนั้นก็ได้ใช่ไหมคะ
ถูกถูกใช่ครับ
นับหนึ่งใหม่มันยากแค่ไหนคะเพราะว่าจากการที่แบบ ไม่เคยทำเกษตรเลยเนาะโดยเฉพาะแบบตัวน้องเซลเองด้วย
อืมอืมอืม ครับ ก็ถ้าถามเรื่อง know how เนี่ยไม่ได้ยากมากพอโห search YouTube ไปก็เจอแล้ว
นะ
หลาย ๆ อย่างใช่ไหมแต่ว่าพอมันเอามาเป็นเชิงปฏิบัติเนี่ยมันยาก เพราะว่าเราไม่เคยทำมาก่อนอะไรเงี้ยเสียมจอบเราก็ซื้อมาสำเร็จรูปเราเพิ่งรู้ว่าอ๋อมันต้องแบบบางทีมันจะต้องมีไม้เพื่อที่จะตัดให้มันเท่ากับตัวเราแล้วนี่จะเป็นเสียมหรือจอบประจำตัวของเราหรืออะไรแบบนี้ครับมันก็มีหลาย ๆ องค์ความรู้ที่มันยากคือถ้าตามที่หนังสือหลาย ๆ อย่างบอกจะบอกว่า0ถึง1การนับ 0ถึง1เนี่ยเป็นอะไรที่ยากมากๆแต่1
ค่ะ อืม
2 3 4 5เนี่ยก็พอจะเข้าทางแหละอะไรเงี้ยก็ยากแล้วก็เหนื่อยแต่ว่ามีพี่ๆในชุมชนเนี่ยเรียกได้ว่าเขามาสอนเราให้ใช้ชีวิตอะ หาปูหาปลาอย่างไรอะไรเงี้ย <laughs> เราไม่เคย ถูกปลาถ้าคนในเมืองคือเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตหรืออะไรก็ตามแต่ไปเลย
เออ คนในเมืองเนาะ ซื้อของง่ายค่ะ
ใช่เดี๋ยวแถวนี้คือเขาไม่ได้ถามกันว่าคุณเงินเดือนเท่าไหร่หรือคุณทำงานอะไรเงี้ยเขาถามว่าวันนี้ได้ปลากี่โล
อืม โอ
หมานไม่หมานอะอะไรอย่างเงี้ยเราก็โหไม่ได้เลยเราไม่รู้วิธีการกินอะไรอย่างเงี้ยเราบอกงั้นเราเปิดพื้นที่แบบให้พี่เขาเข้ามาใช้ชีวิตเขาเลยให้มาหากินตรงนี้แล้วมาสอนเราด้วย
้
แล้วเขาก็จะออกมาเป็นหนอนตัวเล็ก
อยากจะให้น้องเซลเนี่ยช่วยแนะนำคนรุ่นใหม่ที่อยากจะทำแบบ
ๆครับ อืม
เดินตามน้องเซลไม่เคยจับสอบจับเสียมอย่างเงี้ย
อืมอืม อื ม
จะเริ่มยังไงหรืออยากจะเข้าสู่วงการเนี้ยต้องทำยังไง
โอเคโอเค บอกไว้ว่า จริงๆไม่ได้บังคับหรือไม่ได้อยากจะเชิญชวนทุกคนมาขนาดนั้นแต่ว่าอย่างที่บอกไปครับคือทุกคนมีทางเป็นของตัวเองแต่ว่าการที่หันมาสู่ฝั่งเกษตรเนี่ยมันเหมือนเป็นการมาเข้าใจในเรื่องของ
อืม
food security หรือว่าระบบความปลอดภัยของอาหารอะไรเงี้ยคือเราก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะจริงแอบเห็นได้ทุกๆวันนี้เช่นแบบว่าเหตุการณ์ในโลกอย่างเงี้ยครับหลายๆอย่างเนาะบางทีเงินมันซื้อไม่ได้
อืมเช่น
Let's say สุขภาพหรืออาหารอะไรก็ตามแต่ถ้ามันเกิดเหตุการณ์อะไรก็ตามแต่เราอยู่ในพื้นที่ที่เราปลูกอาหารทำอาหารเองได้
ค่ะ
มันก็มีชีวิตรอดใช่ไหมครับ ใช่ใช่ก็เลยรู้สึกว่าก็การหันกลับมาทำเกษตรไม่ได้ยากอย่างที่คิดทุกวันนี้โน้ตฮาวเยอะมากแต่ว่าก็ต้องไปหาในสิ่งที่ใช่จริงๆถ้ารู้ว่าตัวเองไม่ใช่ไม่ได้ใช่ที่จะต้องมาทำเกษตรก็ไม่ผิด
<laughs> อืม
พอยสำคัญคือต้องรู้จักตัวเองก่อนว่าตัวเองจะทำอะไรจะเป็นอย่างไรอะไรเงี้ยทุกวันนี้มันทุกคนอ่ะ เมื่อก่อนพี่ๆในสมัยก่อนเนี่ยเขาจะลึกใช่ไหมครับถ้าเป็นเซลล์คือเป็นแบบโหลึกมากรู้เลยว่าต้องปิดวิธีการขายอะไรอย่างไรแต่คนรุ่นเซลล์อย่างเงี้ยด้วยอาชีพมันเยอะมันต้องโตทางแผ่ก่อนอะทางแนวระนาบก่อนอะว่าโอเค
อ่า
อาชีพมีเป็นล้านเลยอยู่เคยไปทำอันนี้เลยหรือยังถ้าวันใดที่คุณยังไม่เคยมาจับจอบจับเสียมแล้วคุณยอมบอกว่าผมจะเปิดฟาร์มมันนั่นคือผิด
อื
<laughs> เพราะว่าคุณยังไม่เคยลองทำเลยแนะนำให้ลองมาใช้ชีวิตให้ลองมาคลุกคลีกับบริบทนั้นๆก่อนแล้วถึงจะค่อยตัดสินใจอันนี้น่าจะดีที่สุดในทุกๆคนเลยสูง
ม
แล้วมันจะไปทดแทนอาหารสัตว์
แปลว่าเราต้องซื้อพันธุ์อันนี้มาก่อน
อันนี้เป็นดอกเล็กใช่ไหม นี่ไงมีกินยอดหมดเลย
มันมีสองเรา เราเนี่ย